มาดูหลวงพ่อธรรมจักรนะครับครูบาอาจารย์ครับผมจะถ่ายทอดถ่ายทำให้ท่านได้ดูกันจุดเป็นจุดตายของหลวงพ่อ ธรรมจักรวัดธรรมมูลนะครับ ก็ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ดูกันเห็นบอกว่าปีสองสี่นะครับ หกหนึ่งนะครับจุดเป็นจุดตายของหลวงพ่อธรรมจักรให้ท่านได้ดูได้ศึกษากันนะครับครูบาอาจารย์ครับก็ให้ท่านดูใต้หูนะครับใต้หูผมมีสองเหรียญนะครับเหรียญนี้ผมก็เลยพอจะเปรียบเทียบได้ว่าใต้หูจะมีเส้นปิ้นนะครับครูบาอาจารย์เนี่ยเส้นเนี่ย เส้นปิ้นปิ้นออกมานะครับในใต้หูเลยนะครับเห็นไหมครูบาอาจารย์เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยใต้หูนี่จะมีเส้นปิ้นอยู่นะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหม หลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลนี่คือจุดเป็นจุดตายนะครับครูบาอาจารย์ครับ ของเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลนะพิมพ์ A นะที่ผมเรียกพิมพ์นี้เรียกพิมพ์ A แล้วก็มาดูอีกสามจุดนะครับครูบาอาจารย์ สามจุดที่ที่จะเป็นจุดเป็นจุดตายได้ก็คือ จุดที่แบบว่าข้างขวาขององค์พระนะครับครูบาอาจารย์ ข้างขวาของพระก็คือจุดนี้นะครับ กับจุดนี้นะครับครูบาอาจารย์ แล้วก็ จุดนี้ด้วยนะครับเนี่ยเนี่ยจุดเนี้ยสามจุดนี้ติดนะครับครูบาอาจารย์ หลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลติด ติดทุกเหรียญนะครับติดทุกเหรียญทั้งสองเหรียญที่ผมมีนะครับผมจะ ขยายให้ท่านได้ดูชัดๆเนี่ยครับ นี่คือหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลนะครับ เป็นเหรียญ เนี่ยครับจุดเนี่ย จุดที่ว่าเป็นจุดเป็นจุดตายที่ผมเรียกนะ แต่ท่านอื่นจะเรียกหรือเปล่านี่ติดทั้งสองเหรียญนะครับผมมีสองเหรียญนะครับผมก็จะถ่ายให้ดูทั้งสองเหรียญเลย หลวงพ่อธรรมจักรเนี่ยจุดเนี่ยที่ผมบอกเมื่อกี้นี้จะเนี่ยติดนะครับติดเป็นเหรียญที่ ติดแบบ ในพิมพ์เลยนะครับเป็นจุดที่เกิดในพิมพ์เลยนะก็จุดเนี้ยทางด้านทางด้านซ้ายขององค์พระเนี่ยจุดเนี้ย ติดนะครับครูบาอาจารย์ ติด ทั้งสองเหรียญเลยนะครับผมมีทั้งหมดสองเหรียญนี้ผมเรียกพิมพ์พิมพ์หนึ่งหรือว่าพิมพ์ A พื้นผิวเหรียญนี่จะเป็นเสี้ยนหมดเลยนะครับครูบาอาจารย์ เป็นเสี้ยนๆอย่างนี้ครับครูบาอาจารย์ นี่คือหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลนะครับ ราคาก็เห็นเซียนเขาก็ว่าสูงและพื้นผิวเหรียญอะไรต่างๆนี่ก็จะเป็นเสี้ยนๆนะครับเป็นเสี้ยนๆหมดเลยแล้วเส้นขอบตรงนี้ก็จะติดอย่างที่เขาว่านะครับครูบาอาจารย์แบบนี้ ติดนะครับนี่คือหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลนะครับครูบาอาจารย์เดี๋ยวผมจะขายขยายให้ดูชัดๆนะครับครูบาอาจารย์นะเห็นไหมเส้นเป็นเสี้ยนๆนี่ติดนะครับครูบาอาจารย์ หลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลเห็นไหมครับ เสี้ยนเสี้ยนเสี้ยนเป็นทั้งพื้นผิวทุกทั้งสองเหรียญเลยนะครับที่ผมเปรียบเทียบได้ก็ว่าเหรียญพิมพ์ A นี่ผมมีทั้งหมดสองเหรียญนะครับครูบาอาจารย์ก็เลยถ่ายทอดถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดูได้ศึกษากันนี่คือหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมามูลนะครับ พิมพ์ A ที่ผมเรียกเพราะผมทั้งหมด ปั๊มนี่ผมมีทั้งหมด สี่ สี่เหรียญนะครับ ปั๊มเนี่ย แต่สามพิมพ์แต่ผมมี สององค์ก็คือพิมพ์นี้เลยครับครูบาอาจารย์ผมถึงจะเปรียบเทียบจุดเป็นจุดตายให้ท่านดูได้ในสองเหรียญเนี่ยแต่ถ้าเราจะมององค์รวมของพระมือหลวงพ่อนี่จะชัดมากนะครับเนี่ยมือเนี่ย เนี่ยกับช่วงใบหน้านี่จะชัดในในในองค์พระนะครับ หลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมามูลนะครับครูบาอาจารย์ทั้งสองเหรียญเป็นเหมือนกันนะครับพื้นผิวเหรียญจะมีเส้น ลงทุกเสียนทุกทุกเหรียญนะครับเป็นเสี้ยนยาวเลยเป็นเสี้ยนคล้ายๆเสี้ยนแบบ เสี้ยนขวางลงมาหรือว่า ตามเหรียญอะไรอย่างเงี้ย ของเหรียญนี้จะเยอะเลยนะครับครูบาอาจารย์นี่ไหมครับพื้นผิวเหรียญจะเป็นเส้นๆเลยนะครับครูบาอาจารย์นี่คือหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลนะครับพิมพ์ A ที่ผมเรียกทั้งหมดผมถ่ายหกองค์และมีหล่ออีกสององค์นะครับครูบาอาจารย์ถ่ายทอดถ่ายทำให้ท่านได้ดูได้ศึกษากันหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมามูลนะครับผมสุภาพคำทองจักรนะครับ เป็นเจ้าของศูนย์พระแห่งนี้ขอให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมชี้จุดเป็นจุดตายให้ท่านได้ดูในหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลพิมพ์ A ที่ผมเรียกเพราะพิมพ์ปั๊มผมมีสี่องค์สามพิมพ์นะครับไม่เหมือนกัน นะครับแต่ว่าพิมพ์หล่อมีสององค์ผมจะถ่ายไว้เป็นองค์ที่ห้าองค์ที่หกแต่หนึ่งสองนี่เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับครูบาอาจารย์หลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลนะครับถ่ายทอดถ่ายทำให้ท่านได้ดูให้ได้ศึกษากันจากผมสุภาพคำทองจักรนะครับเป็นเจ้าของศูนย์พระแห่งนี้จุดเป็นจุดตายก็อย่างที่บอกขอบเหรียญด้านบนและจุดที่แบบเป็นตุ่มๆตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ถ่ายทำว่าติดทั้งสองเหรียญเลยนะครับครูบาอาจารย์นี่คือหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดี